มาขึ้นรถไฟกันค่ะตอนกลางคืนนะคะเราอยู่ด้านหน้านะคะ ไม่มีคนขับ เราขับเองนะคะทุกคนวู้ฮู้ มองดูด้านหน้านี่สวยงามเลยนะคะ ถ้ากลางวันคงจะสวยกว่านี้นะคะ นี่บรรยากาศอยู่ในรถไฟนะคะทุกคนคือแบบ ถ้ากลางวันนะเพราะว่า ถ้ากลางวันคงจะสวยนะเห็นตึกนะคะทุกคนนี่เป็นกลางคืนเนาะ มันก็เลยแบบมืดๆนะคะเพราะว่า หวึ่งอยู่ด้านหน้าเลยนะคะทุกคนด้านหน้าของกระจกเลยนะเพราะว่ารถไฟที่นี่ ไม่มีคนขับนะคะทุกคน <laughs> เออวันนี้ทำเพื่อแบบอยากจะให้ท่านผู้ชม ได้เห็นเลยนะคะว่าเออเวลาเราเราอยู่ด้านบนที่รถไฟนะคะ เราจะเห็นอะไร ที่ตึกนะคะที่อยู่ ด้านหน้าของเรานะคะทุกคนนี้ก็ กัวลาลัมเปอร์นะคะทุกคนกัวลาลัมเปอร์เราอยู่ บนรถไฟฟ้านะคะ ก็จะโอ้โหเห็นเห็นแบบนี้นะคะทุกคนแต่มันมืด แต่หวังว่าตอนกลางวันนี่สวยงามแน่ๆเนาะ เพราะมันจะเห็นตึกแล้วก็เห็นด้านล่างรถวิ่ง เห็นธรรมชาติด้วยนะแต่กลางคืนนะคะเนี่ย คือแบบโอ้โห ตอนขึ้นรถไฟเราก็แบบเออพยายามมากนะคะทุกคน <laughs> พยายามมาอยู่ด้านหน้าให้ให้ได้นะคะ <laughs> เพื่อจะทำคลิป เพื่อจะทำคลิปอย่างเดียวนะคะทุกคนบรรยากาศที่ได้มาก็ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> ออกมาได้แบบนี้เลยนะคะค่ำคืนนี้ก็คงจะเป็น ค่ำคืนสุดท้ายนะคะที่อยู่ เค แอล กัวลาลัมเปอร์นะคะที่มาเลเซียเนาะ ก็โอ้โหสุดท้ายเราก็ได้อยู่ด้านหน้าของรถไฟเย้ โอ้ยเนาะ ตลกมากนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะทำทุกอย่างนะทำทุกอย่างเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ให้การติดตามรับชมหวึ่ง บี เค Channel นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณหัวใจสวยๆ กำลังใจให้ช่องหวึ่ง บี เค Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนคลิปหน้าจะทำอะไรก็ติดตามต่อไปนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ หวึ่ง บี เค Channel นะคะสาวลาว พาเที่ยวพาชมนะคะขอบคุณมากค่ะ